กล่องลงกล่องไปลงกล่องไป
พังได้ไง ดูดู ต้องใส่หมวกนะ คุณต้องใส่ผิดด้าน คุณใส่กลับด้าน
ไม่เกิด
กลับ เล็กมันน่าจริงแต่ก็ต้องใช้ขา ไว้ตรงนี้
สวัสดี อ๋อแต่ที่หัวชนไอ้นั่นน่ะ
ซนมาก
นั่นไงนั่นไง